ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม สวัสดีพี่ๆชาวโคกหนองนาโมเดลทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ วันนี้ก็จะพาพี่ๆมารับชมงานขุดโคกหนองนาโมเดล หรือไร่นาสวนผสมนั่นเองนะครับ หน้างานตรงนี้อยู่ที่อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็จะติดระหว่างอุบลศรีสะเกษนะครับ เส้นอุบลไปศรีสะเกษนะครับ ก็ถือว่าไม่ห่างจากตัวถนนอุบลศรีสะเกษเท่าไหร่นะก็ ประมาณสัก200 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ เป็น ถนนเส้นขนานระหว่างทางรถไฟแล้วก็ ทาง รถยนต์นะครับผม เนี่ยนะฮะกับโคกหนองนาโมเดลนะครับ เนี่ยนะฮะรถขุดตอนนี้เรากำลังทำงานนะครับ อยู่ขุดบ่อน้ำโมเดลนะครับ บ่อน้ำโมเดลตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำ ทรง free form นะครับ จะยาวหน่อยนะครับ มีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ 15 เมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 30 เมตรนะครับ เราจะขุดขึ้นมาทำเป็นพื้นที่โคกยกระดับพื้นที่ให้สูงขึ้นนะครับ เนี่ยนะดินที่เราขุดขึ้นมานะครับ เราจะยกระดับพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ ในพื้นที่ทั้งหมด ที่ขุดตอนนี้อยู่ที่3ไร่นะครับ เนี่ยนะรถขุดของเราทำงานอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นคุณพ่อนะครับของเจ้าของที่นะครับ ก็ตัดสินใจให้ลูกนะครับที่อยู่กรุงเทพนะครับ ให้ทำเป็นโคกหนองนานะครับ ยอมเสียสละพื้นที่3ไร่นะครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับ มีอยู่ประมาณสัก 5-6 ไร่ได้นะครับ ในส่วนของพื้นที่ทั้งหมดนะครับ แต่เขาจะแบ่งทำเป็นประมาณ3ไร่นะครับ เพื่อจะ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่นานะครับ เนี่ยนะฮะ คุณพ่อก็ถูกใจมากเลยนะครับ มาชมมายืนดูทั้งวันเลยนะครับผม ครับว่าขุดบ่อแบบนี้เนี่ยไม่เคยเห็นเลยนะครับ เนี่ยคุณพ่อเขาบอก นะครับ <laughs> เนี่ยนะฮะ จะพามาชมในส่วนของรายละเอียดของงานนะครับ ตอนนี้ เราก็ทำการตัดชานนะครับ ตัดชานก็คือการทำเป็นชั้นเป็นเบิร์มเป็นตะพักนะครับ ภาษาไทยเขาเรียกว่าชาน ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเบิร์มนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันการพังทลายหน้าดินนะครับ แล้วก็ สร้างจุลินทรีย์แพลงก์ตอนลายแดงเป็น ที่พักอาศัยของตัวปลาตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญเลยครับ สร้างแรงบันดาลใจในการทำเกษตรด้วยนะครับ ผมว่าแรงบันดาลใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ที่เราจะ ทำเป็นสิ่งที่ดึงดูดเนาะนะครับ
กิจกรรมต่างๆนะฮะ
ให้กำลังใจเราได้ดีนะครับ การที่ทำเป็นโมเดลโคกหนองนาขึ้นมาก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เราทำแล้วมันมีความสุขนะฮะ บางคนว่าเป็นสิ่งที่สิ้นเปลืองนะครับ บางคนว่าเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยไม่มีประโยชน์นะครับ ขุดบ่อโค้งเว้านะครับ เนี่ยนะครับ ผมว่าการที่เรา ทำแบบนี้นะครับมุมมองผมนะครับ ผมว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะเราจะ สร้างโลกสีเขียวนะครับ ปลูกต้นไม้นะครับทำการเกษตรนะครับทำ แหล่งอาหารนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของ บุคคลนะครับผม เนี่ยนะครับรถขุดของเราก็ได้ทำการตัด เป็นชั้นเป็นเบิร์มนะครับ เป็นตะพัก นะฮะเราจะใช้วิธีเช่นเคยนะครับ ทีมขุดของเราจะ ใช้วิธีการ slope หลังปุ้งกีนะครับ การ slope หลังปุ้งกีเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการกดดินให้แน่นนะครับ คัดแยกในส่วนของดินทรายดินเหนียวนะครับ เพื่อจะช่วยในเรื่องของการลดการพังทลายนะครับ องศาที่เราขุดเนี่ยไม่ต่ำกว่าไม่เกิน 45 องศาแน่นอนนะครับ อยู่ที่ 45 40 35 30 องศาแน่นอนนะครับ เพราะว่าดินอีสานโซนนี้จะเป็นดินทรายซะส่วนใหญ่นะครับ เราก็จะตัดดินทรายนะครับ ออกให้มากที่สุดให้เหลือในส่วนของดินเหนียวนะครับ สังเกตได้เลยว่าจะมีดินเหนียวแดงๆนะฮะ ตัวนี้จะเป็นดินที่ไม่ค่อยพังทลายเท่าไหร่นะครับ ฝนตกยังไงมาก็จะอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ดินทรายข้างบนเราก็ทำการปลูกแฝกปลูกตะไคร้นะครับ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของการยึดเหนี่ยวหน้าดินได้ดีนะครับ ยืดอายุของบ่อ ที่ได้ใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับผม แต่ละภูมิพื้นที่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่เกาะนะฮะ เอาไว้ให้เจ้าของที่เนี่ยปลูกสร้างกระต๊อบที่อยู่อาศัยนะครับ เพราะว่าในส่วนของทิศตะวันตกจะอยู่นี่นะฮะ เนี่ยอยู่นี่นะครับ ตอนนี้จะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะฮะ ลมร้อนจะมาทางนี้นะครับ แล้วก็จะ พัดผ่านบ่อในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะไปถึงตัวโคกนะครับ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของการชะลอลมร้อนนะครับ ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักเบื้องต้นของ การออกแบบพื้นที่โคกหนองนาโมเดลนะครับ เนี่ยนะการทำงานของทีมงานของเรานะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่เลยสวยงามเลยนะครับ ผมก็จะเป็นสะดือน้ำหรือเขาเรียกกันว่าธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ น้ำที่ออกจากใต้ดินนะครับ ความลึกที่เราเจาะตรงนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 8 เมตรนะครับ เจาะไปแค่ประมาณ 6 เมตรก็เจอน้ำแล้วนะครับ น้ำก็พุ่งออกมาเลยนะครับ ส่วน 7-8 เมตร ตัวนี้เราจะทำเป็นเครือข่ายไว้นะครับ บางพื้นที่ก็ ต้องขุดลึกถึง 10 นะครับ บางพื้นที่ก็ขุดประมาณ 7-8 เมตรนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ น้ำจะออกไม่ออกขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ เกี่ยวกับธรณีวิทยาเนาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ ว่าจะ มีน้ำหรือเปล่าหรือว่าไม่มีน้ำนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ดีนะครับ ก็ยินดีกับเจ้าของที่ด้วยนะครับ ที่ขุดแล้วเจอน้ำนะครับ เราก็สามารถที่จะเอา submerse โซลาร์เซลล์ดิ่งลงไปนะครับ แล้วก็ดูดขึ้นมาทำเป็น ทำเอาน้ำมารด ผักสวนครัวได้นะฮะรดต้นไม้ได้นะครับ น้ำก็จะซึมออกมาเรื่อยๆนะครับ ข้อดีของน้ำซึมก็คือน้ำจะซึมออกมาแล้วผ่านการสังเคราะห์แสงก่อนที่จะนำไปรดต้นไม้นะฮะต้นไม้ก็จะ ชุ่มฉ่ำนะฮะแล้วก็ ดีนะครับ น้ำที่ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำบาดาลที่เราสูบขึ้นมานะครับ มารด ต้นไม้เนี่ยต้นไม้จะไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่เนาะนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีนะน้ำออกแล้วเราสามารถที่จะ สูบ ไปทำการเกษตรต่างๆได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมโคกหนองนาโมเดลนะครับ อยู่ที่อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับที่จะปรึกษาสอบถามนะครับ ก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามได้นะครับ หรือว่าโทรติดต่อผมได้นะครับปรีชาเจริญทรัพย์ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0827511163 นะครับ ก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษาสอบถามแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ในเรื่องของราคางานปริมาณงานออกแบบพื้นที่นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับไร่นะครับ ขึ้นอยู่กับแบบและปริมาณงานขุดนะครับ พื้นที่ตรงนี้เราจะใช้วิธีการขุดเหวี่ยงอย่างเดียวนะครับ การขุดเหวี่ยงก็คือการ ขุดทอยดินทำโคกในรอบพื้นที่บ่อนะครับ ไม่ได้ใช้รถบรรทุก ไม่ได้ใช้รถไถเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็จะ save ต้นทุนด้วยนะครับในการทำงานนะครับ แบบเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับผม แต่ถ้าบ่อน้ำใหญ่ๆ แล้วก็ต้องขุดตรงนี้ไปถมอยู่นู่นอะไรเงี้ยนะฮะตัวนี้จะทำให้มูลค่างานที่สูงขึ้นแน่นอนนะครับ ไร่ไม่สามารถที่จะวัดมูลค่าของงานได้นะครับผม เนี่ยนะฮะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ โอเคครับ ขอตัวแล้วนะครับผมสวัสดีครับ